ตอนนี้นะคะเราสัมภาษณ์ป้าค่ะว่าส่วนผสมของการกินข้าวใหม่ไฮไลท์ก็คือแกงตะกะโปนะคะ ที่เราถามเมื่อกี้ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ป้าก็บอกว่ามีปู มีกุ้ง มีหอย มีปลา มีตุ่นแต่ณปัจจุบันก็คือแทบจะไม่มีตุ่นให้กินแล้วก็คือ ก็ใช้แค่กุ้งหอยปูปลาที่หาตามริมห้วยเท่าที่ได้นะคะ ไม่ใช่แบบส่วนผสมที่เยอะก็คือใช้แค่แบบว่า พอเป็นพิธีค่ะเล็กน้อยค่ะ ก็จะมี ไหวค่ะไหวขมหรือว่ายอมปะโกยอะไร
นี่คาบลู
เรียกคาโปรก็คือไหวขมนะคะไหวขมเนี่ยนะคะเวลาเราแกงใส่ตะกะโปนี่จะเข้ากันมากเลยค่ะรสชาติก็จะกลมกล่อมมากเลยนะคะนี่คือไหวขมค่ะ ค่ะใบเฟิร์นที่เราเห็นนี่นะคะก็คือกะเหรี่ยงเวลาจะกินข้าวใหม่ก็จะไว้สี่มุมของเตาที่เราทำกับข้าวนะคะแล้วก็รัดหม้อข้าวค่ะความเชื่อก็คือ พอรัดแล้วทำให้ความเชื่อกะเหรี่ยงนะคะความเชื่อว่าทำให้เรากินข้าวได้ยืดยาวขึ้น ก็เปรียบเทียบง่ายๆคือถ้าเราได้ข้าวนิดเดียวก็สามารถกินได้ตลอดทั้งปีอะไรเงี้ยเป็นความเชื่อของคนกะเหรี่ยงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ป้าสาธิตการรัดหม้อให้ดูนะคะมาเลยกว่าเปียมาเปียว่าดิอยู่ว่าตาที่ <laughs> มาอยู่ว่าดิ
เดนเน่ละหมอโมปาบะญออมโคเบ
เอาเว้แม่ว่าสัตว์ดูละโสโดเฮ เฮบัตที่มาไป อุปกรณ์ครัวทั้งหมดก็คือจะรัดหมดเลย
เราดูกว่า เลปาซูปาตัวละกเป โรเนกิโกเมียหรอ
อุปกรณ์ครัวทั้งหมดนะคะเราก็จะรัดแบบนี้หมดเลยตอนช่วงที่เรากินข้าวใหม่นะคะเดี๋ยว ครัวก็ต้องรัดนะคะ อุปกรณ์ครัวทั้งหมดค่ะจะรัดหมดเลยค่ะ ก็ส่วนผสมของการแกงตะกะโปนะคะก็จะมีพริกกระเทียมแล้วก็เกลือค่ะมันเต้าเจี้ยว แล้วก็กะปินิดหน่อยค่ะ แล้วก็โคนกับข้าวเบอะนะคะ นี่นั่งคุยกับป้านะคะป้าบอกว่าถ้าเรากินข้าวใหม่ของแต่ละบ้านเนี่ยค่ะคือกินข้าวใหม่เขาจะกินตอนกลางคืนนะคะไม่ใช่กินตอนกลางวันที่เราเห็นอย่างที่เรามาก็คือเหมือนเป็นการแสดงให้เห็นว่าคือนี่คือการกินข้าวใหม่ของคนกะเหรี่ยงนะคะก็ถ้าเราจะกินดึกเนี่ยคนมาร่วมงานก็ไม่สะดวกเขาก็เลยต้องเลื่อนเวลาเป็นกลางวันเป็นช่วงบ่ายอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เวลากินข้าวใหม่นะคะวันนั้นวันที่เรากินข้าวใหม่คืนเรากินข้าวใหม่อะค่ะเราจะไม่ล้างถ้วยล้างชามนะคะเดี๋ยวเราถามป้าดูนะคะว่าทำไมถึงไม่ล้าง บ้านเดือดแต่คอมมูนเดือดหรือว่าไม่ไปเตือนเราเขาวัน
เดี๋ยวแบบโมปามาหัวปยานี่ โมจูปาค่ะ
ถามป้าแล้วป้าบอกว่าเวลากินข้าวใหม่คือคนเฒ่าคนแก่เขาก็ทำมาแบบนี้แล้วก็ทำตามกันมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ค่ะ
จะล้างอีกทีตอนไหน
ตอนเช้าไง <laughs> ไม่ล้างกินข้าวแล้ว <laughs> พูดง่ายคืออิ่มแล้วก็ขี้เกียจล้างนี่แหละ <laughs>